ผู้แทน ของผู้ปกครองนักศึกษาวิชาทหารครับ ตลอดจนผู้แทนนักศึกษาชุดครูผู้กำกับนักศึกษาวิชาทหารและน้องๆนักศึกษาวิชาทหารที่รักทั้งหลายนะครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ มาเป็นประธานพิธีไหว้ครูและเปิดการฝึกภาคปกติของนักศึกษาวิชาทหารศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนมุกดาหารประจำปีการศึกษา 2567 ในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอน้อมนำพระบรมราโชวาทของ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นะครับที่ได้กล่าวไว้ ความว่า ทุกๆคนในชาติย่อมมีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติ แต่ ถ้าแต่ละคนปฏิบัติหน้าที่ของตนให้เป็นผลดีที่สุดที่จะกระทำได้ ด้วยความรักชาติและมีความ
โรงเรียนมุกดาวิทยานุกูลขออนุญาตนำเรียนประวัติความเป็นมาของวันไหว้ครูนะคะ วันไหว้ครูเป็นวันที่ศิษย์จะได้แสดงถึงคุณธรรม ภายในจิตใจ คำว่าไหว้ครูถึงแม้ว่าจะเป็นถ้อยคำที่แสนธรรมดาสามัญที่ใครๆหลายๆคนต่างเข้าใจกันดีอยู่แต่จริงๆแล้ววันไหว้ครูคือวันที่บรรดาศิษย์ทั้งหลายจะได้แสดงความเคารพและสักการะต่อครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณตลอดจนผู้เสียสละ
กับผม ผู้กำกับการศึกษาวิชาทหารว่าที่ร้อยโทราชาเดชคำภูเป็นผู้ควบคุมแถวได้นำนักศึกษาวิชาทหารมากระทำพิธีไหว้ครูและเปิดการฝึกภาคปกติประจำปีการศึกษา 2567 ณ ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนมุกดาหารมีจำนวนยอด662 นายบัดนี้พร้อมแล้วครับ
เบื้องต้น มีความอดทนทางร่างกายและจิตใจ รวมถึงให้ได้รับการเสริมสร้างให้เป็นผู้มีระเบียบมีวินัยมีความรักในหมู่คณะ เป็นผู้เสียสละต่อส่วนรวม ตลอดจนมีลักษณะ ความเป็นผู้นำในระดับผู้บังคับหมู่ และเป็นกำลังพลสำรองที่มีคุณภาพของกองทัพบก ในลำดับต่อไปกระผม ขออนุญาตให้นักศึกษาวิชาทหาร ดำเนินกิจกรรมพิธีไหว้ครู หลังจากนั้นกระผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณากล่าวให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติและกล่าวเปิดการฝึกภาคปกตินักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2567 ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนมุกดาหารต่อไป
ก็ในระดับปี 1 ปี 2 ปี 3 ก็ฝึกให้เราเป็นผู้นำในระดับหมู่ระดับหมู่ ซึ่งการเป็นผู้นำ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรา มีคุณค่ากับการใช้ชีวิตนะ ฝึกการเป็นผู้นำก็คือจะรู้จักคำว่าความรับผิดชอบ ต่อหน้าที่ของผู้นำ ผู้นำจะต้องแสดงออกถึงความน่าเชื่อถือความเชื่อมั่นให้กับผู้ตามเรา เป็นสิ่งที่จะต้องฝึกตัวเราให้ เป็นผู้นำให้ได้ ครับ นี้นอกเหนือจากวิชาทหารแล้วก็อย่างอื่นที่จะต้องความเป็นผู้นำ นะ มีอยู่หลายๆประการ เดี๋ยวเขาทางครูฝึกเขาจะฝึกให้พวกเรานะครับก็ขอให้เราได้รับรู้รับทราบในสิ่งที่เราต้องได้ เข้าใจในการศึกษา
ขอให้คำสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตน ให้อยู่ในระเบียบวินัย และปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้า จะเทิดทูนและรักษาไว้ ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้า จะรู้รักสามัคคี มุ่งมาเป็นประโยชน์ เพื่อสังคมส่วนรวม เป็นสำคัญ เจ้า จะเป็นกำลังพลสำรอง ที่พร้อมรับใช้ชาติ และปกป้องแผ่นดินไทย
ขออนุญาตเรียนเพื่อให้ทุกคนทราบ ถึงการดำเนินการฝึกภาคปกติ นักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่1ถึง3ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนมุกดาหาร ซึ่งได้กำหนดการฝึกจำนวน10 วัน ในช่วงวันที่ 25 สิงหาคมถึงวันที่ 3 กันยายน พุทธศักราช 2567 โดยใช้พื้นที่ในการฝึกณ โรงเรียนมุกดาหาร อำเภอเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหาร มีสถานศึกษา ร่วมรับการฝึกจำนวน 9 สถานศึกษา มีนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 3 เข้ารับการฝึกจำนวน 662 นาย วัตถุประสงค์การฝึกภาคปกติ เพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารได้